สวัสดีครับพี่น้องครับผม อันนี้ก็มาใส่เบ็ดคือเก่าครับ ช่วงนี้เข้าหน้าฝนอีกแล้ว ได้ทั้งปูทั้งปลาครับ อันนี้จะ ยามก่อนกลับบ้านครับ ใส่เหยื่อก่อนใส่เหยื่อก่อนครับอันนี้ยามก่อนกลับบ้านเหยื่อตอนเหยื่อหมด ยังมีครับ อันนี้ผมก็จับปูไว้น้ำครับ ว่าเขาจะได้ปลาบ่ก่อนกลับ นี่พอครับอ้าย ปลาหน่อยครับ นี่ก็ฝนตก พายุเข้าครับผมนี่วันที่6ไม่มีครับ เหยื่อยังเหลือ เบิ่งไว้เหมือนกันพี่น้องครับ วิถีอีสานครับหากินไปเรื่อย นี่ยังมีเหยื่ออยู่ครับ ฝนก็เริ่มตกแห้งเลยพี่น้อง เริ่มตกแห้งแล้วครับ มีเหยื่อเหมือนเดิมยังมีคือเก่า นี่ครับ ไม่ได้ปลาเอาปูครับพี่น้อง นี่ครับอีกช่วงนึงเป็นน้า หนองครับแค่เป็นน้าหนอง ลองมั้งครับ อันนี้ก็เป็นอีกหมายหนึ่งคือกัน ว่าจะได้บ่ ดีมีเหยื่อไหมเหยื่อหมด ผมจะใส่ ใกล้ๆกันครับ เพราะว่าแถวนี้มันมี ปลาจำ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  อาจจะมี ปลาก็ได้ ฝั่งทางพุ่นเป็นทางรถไฟครับใครทางรถไฟ เอาเบิ่งกันต่อ ประมาณ20กว่าคัน มันสิมีบ่ครับได้สัก ตัวบ่ครับ ไม่ เหยื่อหมด ไม่ได้ปลาเอาปูเนาะพี่น้องเนาะ หากินน้ำกันครับ เดี๋ยวตอนนั้นแรกก็ว่าหาเก็บปูแถวนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ ปลา นะครับปลาของวันนี้ครับ ไปเอาเบิ่งกันต่อ จะได้สิมานบ่มื้อนี้ หรือว่า เฮ็ดบาปบ่ขึ้นครับ ผมใส่แถวป้ายหญ้านะครับ แถวป้ายหญ้า นี่ครับฝนตก จอมจำจอมจำ บรรยากาศครับบรรยากาศบ้านเฮา ฝั่งนี้ก็เป็นน้าดำครับเอ้ยน้าเป็นน้ารถดำครับ นี่เป็นทางรถไฟ มาเอามาเบิ่ง เรามาดูชี้ใส่ไปแล้ว เหยื่อหมดแล้วจะไม่กิน จะมีติดไหม อันนี้สภาพ เบ็ดดึงครับ ไปแล้วครับพี่น้องโอ้ ยามกลับมานี่วันเห็นปลาเลยครับ ปุ๊บจังไดเนาะวันนี้ มันคือเก่า ใส่เหยื่อแล้ว มาเบิ่งกัน เบิ่งดิเบิ่งดิ สิได้ปลาวะครับ หากินแบบบ้านๆ นิ่งคือเก่าครับพี่น้องนิ่งคือเก่า นะเหยื่อเบิด เรียบร้อยแล้วพี่น้องใส่เหยื่อแล้ว ได้ปะนอ ปลาขอใหญ่มีปะนอ เบิ่งทรงคือสิมีปลาเนาะพี่น้องเนาะ เรียกว่าแต่เลยครับ พี่น้อง พี่น้องยังนะ พี่น้อง มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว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 พี่น้อง นี่ครับ เรียบร้อยใส่ไปแล้วน้อง เอ้ยคือเก่าเนาะคือเก่าเนาะ หมดแล้ว เอาเบิ่งกันต่อ ใส่เหยื่อไปละ นิ่ง ใส่แล้วพี่น้องเอ้ย เด็กก็ว่ากันไปครับ ได้ว่าได้ก็ว่ากันไปนิ่งคือเก่าครับพี่น้อง นิ่งนะครับพี่น้องเอ้ย ปลา เรียบร้อยครับพี่น้อง ผลประกอบการ นี่ครับผลประกอบการ สำหรับวันนี้ครับ